เปิดโทษสูงสุดคดีท้องถิ่นทุจริตเสาไฟกินรีทั่วประเทศ ความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตจัดซื้อเสาไฟกินรีขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศที่หลายพื้นที่มีราคาแพงเกินจริง หรือสร้างในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม ล่าสุดทางสตง.ได้รวบรวมสำนวนคดี พบว่ามีมากถึง 80 สำนวน เตรียมส่งให้ปปช.ดำเนินคดี นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการปปช.เปิดเผยว่าขณะนี้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เตรียมจะส่งสำนวนคดีทุจริตจัดซื้อเสาไฟกินรีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศกว่า 80 สำนวนให้ปปช.พิจารณา ส่วนใหญ่เป็นสำนวนคดีแต่ละจังหวัด แต่ก็มีบางจังหวัดมีมากกว่า 1 สำนวน เนื่องจากมีการจัดซื้อหลายครั้ง ซึ่งการจะตรวจสอบเอาผิดเรื่องนี้ เลขาธิการปปช.บอกว่าจะต้องดูว่ามีการหัวประมูลกับเอกชนหรือไม่ หรือเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือไม่ หรือมีการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 หรือไม่ ซึ่งโทษตามมาตรา 151 นั้นสูงสุดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตด้วย ส่วนกรณีเสาไฟกินรีของอบต.ราชาเทวะจังหวัดสมุทรปราการที่เคยเป็นข่าวโด่งดังไปก่อนหน้านี้ เลขาธิการปปช.เปิดเผยว่าปปช.กำลังจะแจ้งข้อกล่าวหานายกอบต.ราชาเทวะใน2ข้อกล่าวหาคือจัดซื้อจัดจ้างที่มีราคาแพงเกินจริง และข้อกล่าวหาเอื้อประโยชน์ให้เอกชน คาดว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาในเดือนธันวาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ